คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทโธ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณสิริจัญญาแก้วชัยเจริญกิจรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณสิริจัญญาแก้วชัยเจริญกิจมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสิริจัญญาแก้วชัยเจริญกิจจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ และคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพันนีวรพานิชรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณพันนีวรพานิชกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ที่จริงไม่ยากนะครับเพราะเราสวดกันมาตั้งนานแล้วนะ สวดกันมาตั้งนานแล้วนะครับ สัพถังสัพพยัญชนะเกวละปริปุนังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสิใช่ไหมฮะ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มีทั้งอัฏฐะมีทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ สิ้นเชิงด้วย นั่นพระพุทธเจ้าส่งสาวกไปประกาศศาสนาเนี่ย ไปประกาศพรหมจรรย์ ไปประกาศพรหมจริยา เอามาแปลสันสกฤตประกาศพรหมจรรย์บาลีว่าพรหมจริยา พรหมจริยากับพรหมจรรย์ก็แหมรั้วติดกันเลยนะ เข้าบ้านผิดนะ ใช่ป่ะ บ้านพรหมจริยาไปเข้าบ้านพรหมจรรย์อะไรอย่างนี้ พระพุทธเจ้าบอกว่าพรหมจริยาเราเอาไปไงพรหมจรรย์เนี่ยเข้าบ้านผิดนั่นน่ะ ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าหรอก ไปของพราหมณ์ อุปมานี่ดีเหมือนกันนะเหมือนเข้าบ้านผิด บ้านนี้พรหมจริยาบ้านนี้พรหมจรรย์นะ โอ้พรหมจรรย์น่ะใช่แล้วเรียบร้อย เรียบร้อยใครครับพราหมณ์ สันสกฤต เพราะนั้นเราเลยไม่ได้เข้าบ้านพรหมจริยาเข้าบ้านพรหมจรรย์หมดเลย ทั้งที่บาลีอะนะพรหมจริยา นะศาสตร์ถังพรหมจริยังนะ พรหมจริยังพรหมจริยาเนี่ย บาลีนะครับ พอแปลมาเป็นภาษาไทยก็พรหมจรรย์ นี่เขาเรียกว่าเข้าบ้านผิด เข้าบ้านผิด อวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร ตั้งคำถามว่าอวิชชาคืออะไร นะฮะ สังขารคืออะไร นะสังขารคืออะไร อวิชชาคือ ความไม่รู้ แต่ไม่รู้อะไรฮะ ส่วนมากเราจะอยู่แค่อวิชชาคือความไม่รู้และก็เราไม่ได้เรียนต่อเลยนะฮะไม่รู้อะไรเราไม่เรียนก็หรอกนะฮะใช่ไหมฮะ ความไม่รู้ ตอนนี้เราต้องเรียนต่อให้หมดเลยนะครับ เพราะพระพุทธเจ้าพิจารณาปฏิจจสมุปบาทใช้เวลาถึง7 วัน 7 คืน เราไม่ต้องวันนะเดี๋ยวชั่วโมงเดียวก็หมดแล้ว แสดงว่าทิ้งอะไรไว้เยอะแยะเลยใช่ไหม แต่พระพุทธเจ้านั้นทั้งลุ่มลึกทั้งละเอียดนะครับนะตกลงอวิชชาคือไม่รู้ ความไม่รู้ได้แก่อะไร ไม่รู้ธัมมะ8ประการ ไม่รู้ธัมมะ8ประการ ความไม่รู้ตรงนี้มีขอบเขตนะครับ มาเดี๋ยวเราจะว่า2 บวก 2มันก็เป็น4การไม่รู้2 บวก 2เป็น4ก็เท่ากับมีอะไรครับ มีอวิชชาถูกต้องไหมครับ ผิดนะฮะผิดเลย1 บวก 1เป็น2 2 บวก 2เป็น4 2 คูณ 2ก็เป็น4ไอ้อย่างนี้ไม่มีอวิชชาเพราะรู้ ไม่ใช่นะครับ ใช่ไหม ไม่รู้ว่าทำนาเป็นยังไงไม่รู้ว่าทำไร่เป็นยังไงไม่รู้ทำสวนเป็นยังไงมีอวิชชาไหมฮะ ทำประมงก็ทำไงก็ไม่รู้ ถ้าก็มีอวิชชาไหมฮะ ไม่ใช่แล้ว ไม่รู้ภาษาอังกฤษ ไม่รู้ภาษาฝรั่งเศสไม่รู้ภาษาเยอรมัน ไม่รู้กล้วยทอดกล้วยปิ้งเป็นไงนี่มีอวิชชาไหมฮะ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นในคำที่ว่า เพราะ ไม่รู้นะอวิชชาก็คือแปลว่าไม่รู้เนี่ยมีขอบเขตไม่ใช่ไม่รู้ทั่วไปทั้งหมด ทำไร่ทำนาก็ไม่เป็นทิศเหนือทิศใต้ก็ไม่รู้นี่อวิชชาไม่ใช่เลยนะครับ อวิชชามีขอบเขต ที่จะเรียกว่าอวิชชาเนี่ยนะมีขอบเขต ไม่รู้ธรรมะ8ประการ คือหนึ่ง ไม่รู้ทุกข์ก็คือไม่รู้ขันธ์ห้านี่ ไม่รู้ทุกข์หมายถึงไม่รู้ในขันธ์ห้า โดนข้อแรกนี่ก็หงายแล้ว ใช่ไหมฮะ ไม่รู้ขันธ์ห้า รู้ว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรา แต่ไม่รู้ว่าขันธ์ห้า ก็มีอวิชชาอันนี้แน่นอนเลยครับ รู้ว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรา นั่นคือมีอวิชชา เพราะไม่รู้ขันธ์ห้า นะอ้าวรายละเอียดเดี๋ยวค่อยเจาะกันลงมาอีกทีหนึ่ง สองไม่รู้เหตุให้เกิดขันธ์ห้าก็คือไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์ ขันธ์ห้าก็ไม่รู้เหตุให้เกิดขันธ์ห้าก็ไม่รู้นี่ก็มีอวิชชา8ประการนะประการที่สาม ไม่รู้ธรรมะที่ดับทุกข์ ไม่รู้ธรรมะที่ดับทุกข์ก็คือธรรมะที่ดับขันธ์ห้าได้ไม่รู้ ดับทุกข์เนี่ยหมายถึงดับขันธ์ห้านะครับ หมดทุกข์เนี่ยต้องหมายถึงหมดขันธ์ห้านะครับ ส่วนมากแล้วเราไม่เข้าใจคำว่าหมดทุกข์ ก็ยังคิดว่า ยังมีเราอยู่แต่ว่าทุกข์มันไม่มี ในคำว่าทุกข์ในคำความหมายของพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสทรงแสดงเนี่ยให้เราได้เข้าใจนะครับว่าหมายถึงขันธ์ห้า ฉะนั้นขันธ์ห้าก็ไม่รู้เหตุให้เกิดขันธ์ห้าก็ไม่รู้ธรรมะที่ดับทุกข์คือดับขันธ์ห้าก็ไม่รู้ นะไม่รู้ทางปฏิบัติที่ถึงธรรมะที่ดับทุกข์คือดับขันธ์ห้า สี่แล้วนะครับ สี่แล้ว โดนเขาสี่ข้อนี้แล้วไม่รอดเลยสักข้อนึงใช่หรือเปล่า <laughs> ไม่รอดเลยสักข้อนึง ทุกข์ก็ไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์ก็ไม่รู้ธรรมะที่ดับทุกข์ก็ไม่รู้ทางปฏิบัติที่ถึงความดับทุกข์ก็ไม่รู้ ไม่รู้เลย นะเมื่อเป็นเช่นนี้ ทำไงดีนะฮะเรียนซะ จะได้รู้ ถ้าไม่รู้ก็แสดงว่ามีอะไรครับ มีอวิชชานะ ยังอีกสี่ข้อนะ เดี๋ยวก็ศึกษากันให้ครบสี่ข้อซะก่อนแล้วก็ย้อนกลับมาทำความเข้าใจดู นะเพราะหลักพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้คำว่าอวิชชาหมายถึงไม่รู้ธรรมะ8ประการ ถ้าลง8ประการนี้ไม่รู้แน่นอนเลยเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารได้ทันที ถ้าไม่รู้ธรรมะ8ประการเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารได้ทันทีครับนะ ต่อไปครับ ข้อที่5จากข้อที่4แล้วนะข้อที่5ไม่รู้ขันธ์ เอาขันอย่างเดียวไม่ลงห้าเหรอ เอาขันอย่างเดียวได้ครับเพราะว่าขันมีหลายนะฮะ ขันหนึ่งขันสี่ขันห้านะฮะถ้าไปลงห้าจะแล้ว และอีกหนึ่งอีกสี่ไปไว้ไหนอะ จึงใช้คำว่าขันอย่างเดียวไม่รู้ขันในอดีต ไม่รู้ขันในอนาคตนะ แล้วก็ไม่รู้ขันทั้งในอดีตและอนาคตและสุดท้ายก็คือ กำลังเรียนอยู่พอดี ไม่รู้ ปฏิจจสมุปบาท ไม่รู้8ประการนี่แหละครับเรียกว่ามี อวิชชา ดังนั้นใครเขาว่าเรามึงอวิชชามาก นะเราก็ยิ้มเลยบอกทำไมรู้ล่ะ <laughs> เรียนมาเหมือนกัน <laughs> เรียนซะเราจะได้รู้แล้วไม่ต้องไปโกรธใครก็เลยใช่ไหม ยอมรับความเป็นจริงจะหน้าชื่นตาบานเลย <laughs> โง่จริงๆนะ โง่ในอะไร โง่ในขันธ์ห้าใช่ไหม โง่ในปฏิจจสมุปบาท โง่ในนามรูป โอ้เยอะเลย เรียนซะและเราก็จะได้เข้าใจดีขึ้น เขาทำรูปไว้แล้วผมดูไม่ออกเหมือนกันนะ ดูไม่ออกฮะ เขาจดให้อย่ามัวดูเลยเดี๋ยวจดไม่ได้นะ อ๋อโง่เง่าเตาตุนเนี่ย สงสัยไม่ได้ถามเจ้าของก็ทำเลยนะเห็นนั่งทำนะ5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย ผมส่วนมากจะเขียนแล้วก็โยนไปเลย อ้าวบางที5 ทุ่มเดินมันอ้าวยังไม่เสร็จอีกเลยลูก ยังเลยครับ อ้าวตกลงได้ครบแล้วไหมฮะข้อมูล ข้อมูล <laughs> ข้อมูลเอาแล้วเนี่ยจะชักเถียงกันจะเต่าหรือไม่ใช่เต่า <laughs> นะ อ้าวมาถึง การทำความเข้าใจ อวิชชานะครับ เราทราบแล้ว ว่าอวิชชาเนี่ยไม่รู้ธัมมะ8ประการ แล้วเราลองมาสำรวจเราสิครับ นะไม่รู้ทุกข์คือไม่รู้ขันธ์ห้า เรารู้ทุกข์รู้จักขันธ์ห้าแล้วหรือยัง ถ้าหากว่าเราเรียนเฉพาะพระสูตร แล้วก็ไม่ได้เรียนใน ขอไปถ้าเราเรียนเฉพาะหลักสูตรนักธรรมะชั้นตรีโทเอก เราก็จะได้ความว่า ไม่รู้ทุกข์ก็คือไม่รู้ความไม่สบายกายไม่สบายใจเพราะทุกข์ในหลักสูตรนักธรรมชั้นเอกชั้นตรีโทเอกเนี่ยนะฮะ ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ แต่ถ้าเราเรียนพระสูตร พระสูตรกับหลักสูตรธรรมชั้นตรีโทเอก มันละเอียดกว้างไกลกว่ากันนะครับ แม้ในธรรมจักรกัปปวัตตนสุตตะ ถ้าเราไม่อ่านให้จบไปหมดเลยเนี่ย ชาติปิทุกขาเราแปลกันว่าไงคะโดยทั่วไป การเกิดเป็นทุกข์ชราปิทุกขาการแก่เป็นทุกข์พ ยาธิปิทุกขาความเจ็บป่วยเป็นทุกข์มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอัปเยหิสัมปโยโคทุโขวิปโยโค ทุโขนะฮะความเศร้าโศกเสียใจการพลัดพรากจากการสิ่งใดไม่ได้ปรารถนาสมความปรารถนาก็เป็นทุกข์ใช่ไหม เป็นทุกข์แต่เราไม่ได้อีกประโยคนึง สังคิเตนะปัญจุปาทานคานธาทุขา โดยสรุปแล้ว ขันธ์ห้า การยึดขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์ ส่วนมากเราจะไม่สรุปจะไม่ติดใจแค่การเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์แต่ไม่ได้เรียนสรุปไว้ว่าสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขานั้นหมายถึงขันธ์ห้า หมายถึงการยึดขันธ์ห้า ฉะนั้นที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดเนี่ยขันธ์ห้าทั้งนั้น เมื่อเราไม่ได้เรียนตรงนี้เราก็คือการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์ เอาละผมเคย ศึกษาเพื่อจะหาเหตุผลดู การเกิดเป็นทุกข์จริงไหมนะฮะ เอาละเลือนๆลางๆไม่ค่อยชัดเจนการเกิดเป็นทุกข์เขาบอกว่าอยู่ในท้องมารดาก็อะไรมารดากินเผ็ด ทานอาหารเผ็ดลูกก็ ดิ้นแสบปวดร้อนทั้งตัวมารดาทานน้ำแข็งก็หนาวไปทั้งตัวเอาละพอฟังได้การแก่เป็นทุกข์เอ้านั่งก็โอยลุกก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสรนะว่ากันไป ความตายเป็นทุกข์นี่สิครับ ไอ้ความตายเป็นทุกข์นี่สิครับผมข้องใจมันรีบไปถามใครนะฮะ เพราะคนตายแล้วก็ไม่บอกกับเราว่ามันทุกข์หรือไม่ทุกข์ใช่ไหมฮะแต่ที่โอยโอยน่ะคือยังไม่ตาย มันน่าจะบอกว่ายังไม่ตายก็เป็นทุกข์ <laughs> แต่เมื่อตายแล้วเนี่ยเป็นทุกข์ยังไงเนี่ยผมมองไม่เห็นเลยจริงๆนะผมบอกคุณลองบอกผมหน่อยที่ตายแล้วเป็นทุกข์เป็นไง นอนนิ่ง ด่าก็ไม่เถียงใช่ไหมฮะ เอาไม้ตีก็ไม่โต้ตอบแถมใส่เตาเผาก็นอนเฉยมันจะทุกข์ยังไงอะตายแล้วอะ ผมบอกเอ๊ะมันต้องไม่ใช่แล้วนะข้อนี้นะฮะ ความตายเป็นทุกข์เนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้ว บุญของผมไง ที่เคยเรียนพระอภิธรรมมา อภิธรรมเนี่ย เขาเรียนโดยเฉพาะในสัพพะสังคหะนะฮะ ในปริเฉทที่7ถ้าเราเปิดดูนะสัพพะสังคหะ จะเรียนเรื่องขันธ์ห้า นะเรียนเรื่องขันธ์ห้าเรียนอริยสัจสี่ นะแล้วก็สงเคราะห์ธัมมะระหว่างพระสูตรกับพระอภิธรรม เราจึงได้ความว่า ทุกข์เนี่ย มีองค์ธัมมะอยู่160คำว่าทุกข์นะ องค์แห่งธัมมะที่เรียกว่าจัดเป็นทุกข์เนี่ยมี160 160มีอะไรบ้างครับ จิต นะจิต89ก็เหลือ80นั้นจิตที่เป็นตัวองค์ทุกข์เนี่ย80นะเจตสิก52ก็เหลือ51เว้นโลภะซะ นะรูป28ล้วนเป็นทุกข์บวกสิครับได้160ไหม160องค์ธรรมของทุกขะอริยสัจจะ ว่าโดยพระอภิธรรมได้แก่ จิต80เจตสิก51รูป28เป็น160นี่องค์ธรรมของทุกขสัจ องค์ธรรมะของสมุทัยอริยสัจคือโลภะเจตสิกอย่างเดียว โอ้ท่านทั้งหลายครับ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย คำว่าทุกข์ มีถึง160ไม่ใช่แปลว่าไม่สบายกายไม่สบายใจ ตัวทุกข์มีถึง160มีจิต จิตก็เป็นทุกข์มีเจตสิกเจตสิกก็เป็นทุกข์มีรูปรูปก็เป็นทุกข์ นั่นแหละครับ ด้านตัวทุกข์ตัวเนี้ยคือขันธ์ห้า คือขันธ์ห้า นั้นจัดเอาทุกขอริยสัจจะ160มา เป็นทุกขอริยสัจจะ160นั้นมีอะไรบ้างครับรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ แต่ขันธ์ห้าเนี่ยแสดงโดยในพระสูตร โดยอภิธรรมรูปขันธ์มี28เวทนาขันธ์มี1สัญญาขันธ์มี1สังขารขันธ์52วิญญาณขันธ์มี89ฉะนั้นเราเรียนธัมมะ ถ้าจะมาสงเคราะห์กันให้รู้จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องรู้ทั้งหมด รู้รอบรอบรู้แล้วเอามาแจกนี่เป็นรูปขันธ์นี่เวทนาขันธ์นี่สัญญาขันธ์นี่สังขารขันธ์นี่วิญญาณขันธ์ผมจึงบอกว่าถ้าใจผมบรรยายธรรมขันธ์ 84,000 ธรรมขันธ์ <laughs> ผมหมดปัญญาที่จะบรรยาย เพราะการจะแจกธรรมขันธ์ได้ 84,000 ธรรมขันธ์นั้นจะต้องรู้แจ้งไปทั้งหมด เหมือนแจกขันธ์ห้าเนี่ย เอาละถ้าเรารู้แจ้งอภิธรรมเราแจกขันธ์ห้าได้ครับ รูปขันธ์องค์ธรรมได้แก่อะไรรูป28เวทนาขันธ์องค์ธรรมได้แก่อะไรได้แก่เวทนาเจตสิกหนึ่งสัญญาขันธ์องค์ธรรมได้แก่อะไรสัญญาเจตสิกหนึ่งสังขารขันธ์องค์ธรรมได้แก่อะไรเจตสิก50 เจตสิก50เจตสิก50มีอะไรบ้างอัญญสัมมนาเจตสิกมี13ต้องเว้นทั้งสอง คือเวทนากับสัญญา13เหลือ12 13เหลือ11ใช่ไหมฮะเว้นทั้งสอง นั้นอัญญะก็เหลือ11อกุศลเจตสิก14โสภณเจตสิก25นี่ครับ สังขารขันธ์ สังขารขันธ์ นะ50 11 14 25เป็นอะไรครับ11 14 25เพราะในอัญญสัมมนามี13เว้นสัญญากับ เวทนาเวทนาเป็นขันธ์หนึ่งสัญญาเป็นขันธ์หนึ่งที่เหลือนั่นเป็นสังขารขันธ์11อัญญสัมมานานะฮะ อกุศลเจตสิกมี14เป็นสังขารขันธ์ทั้ง14โสภณเจตสิก25ก็เป็นสังขารขันธ์ทั้ง25เพราะนั้นปัญญาก็เป็นสังขารขันธ์สติก็เป็นสังขารขันธ์ศรัทธาก็เป็นสังขารขันธ์ ถ้าเราเรียนอภิธรรมเราแจกขันธ์ห้าได้ แจกกันนะแต่ถ้าไม่เรียนอภิธรรมเอาอะไรมาแจกขันธ์ห้า เมืองไทยเราจะให้สมบูรณ์นะฮะ เรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่ารังเกียจพระอภิธรรมเลย อย่ารังเกียจพระอภิธรรมเลย เพราะพระอภิธรรมพระเจ้าแสดงที่ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และเราก็รังเกียจว่าอภิธรรมมันเป็นธรรมะของเทวดาไม่ใช่ธรรมะของมนุษย์เอ้า น่าเกลียดไหมครับพูดแบบนี้ คำสอนของพระพุทธเจ้าแสดงที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แสดงเหตุก่อนแสดงผลที่หลัง คำสอนพระเจ้าแสดงกับมนุษย์แสดงผลก่อนและจึงแสดงเหตุที่หลัง ถ้าเรารวมคำสอนพระเจ้าทั้งที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์กับมนุษย์ก็เป็นสิ่งสิ่งเดียวกันก็จบแล้ว คือเหตุกับผลจะต่างกันตรงที่พุทธเจ้ายกเหตุก่อนหรือผลก่อน ทำไมแสดงธรรมะเขาเทวดาต้องแสดงเหตุก่อนเพราะปัญญา เทวดาเขามีปัญญามาก เขารู้เหตุ เขาจึงรู้ผล อย่างเราแสดงเหตุก่อนไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยต้องแสดงผลก่อนจึงแสดงเหตุไง เนี่ยเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นขึ้นอยู่กับภูมิปัญญาของผู้รับ ถ้าผู้รับมีปัญญามากพระเจ้าก็แสดงเหตุให้ฟังก่อน ผู้รับมีปัญญาน้อยก็แสดงผลก่อนเพราะผลมันปรากฏเห็นได้ง่าย ผลเนี่ยปรากฏเห็นได้ง่าย เหตุเนี่ยรู้ได้ยาก คิดดูนะฮะ ทุกข์เนี่ย ได้แก่ขันธ์ห้าขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นผล ส่วนสมุทัยเหตุให้เกิดขันธ์ห้า เหตุให้เกิดทำไมมีอย่างเดียวคือสมุทัย ที่จริงเนี่ย สมุทัยเนี่ยเกิดโดยลำพังไม่ได้ถ้าไม่เรียนอภิธรรมก็ไม่รู้นะ ถ้าเรียนอภิธรรมจึงรู้ว่าสมุทัยเกิดลำพังไม่ได้ สมุทัยองค์ธรรมของสมุทัยคือตัณหาตัณหาจะเกิดโดยไม่มีอวิชชาหรือโมหะเกิดไม่ได้ครับ ตัณหาต้องมีอวิชชาหรือโมหะเป็นราก ฉะนั้นการที่ทำกิจเป็นสมุทัยสมุทัยแปลว่าเหตุให้เกิดนะฮะ การทำกิจของตัณหาทำกิจเป็นสมุทัยนั้นอาศัยอวิชชาเป็นปัจจัย อวิชชาเป็นปัจจัยให้กับตัณหาให้กับโลภะเมื่อโลภะได้อวิชชาก็เป็นปัจจัย นะเป็นเหตุให้เกิด ฉะนั้นขันธ์ห้าที่เรามีเนี่ยใครเป็นเจ้าของทราบไหมฮะ อวิชชากับตัณหา อวิชชากับตัณหาเป็นเหตุครับ จึงมีขันธ์ห้าขึ้นมาได้ นี่ อวิชชากับตัณหาเป็นเหตุ จึงมีขันธ์ห้าขึ้นมาได้ ฉะนั้น เราเป็นมนุษย์ได้เนี่ยเพราะว่ามีอวิชชาตัณหาอยู่ลึกๆนะฮะอันนี้ผลของอวิชชาตัณหานะเนี่ย แต่เหตุ นะฮะ เหตุเนี่ยเป็นของใหม่ผลเนี่ยเป็นของเก่า ที่เรานั่งอยู่นี่นะผลทั้งนั้นเลยนะฮะ ส่วนเหตุ กำลังเกิด หรือจะเกิดหรือเกิดแล้ว มันมีสองชั้น ผลที่ปรากฏนี่คือเป็นผลของ ตัณหาและ
ท่านผู้ฟังที่เคารพกับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณสิริจัญญาแก้วชัยเจริญกิจรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณสิริชันจัญญาแก้วชัยเจริญกิจมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพันนีวรพานิชรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณพันนีวรพานิชกันนะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงมาเกิดมีแก่คุณสิริจัญญาแก้วชัยเจริญกิจและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเล สตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต